เรื่องราวของประเทศพม่าบ้างนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่พม่าครับแต่ว่าเกิดขึ้นใจกลางมหานครนิวยอร์กนะครับมีแคมเปญแคมเปญหนึ่งนะครับเป็นนิทรรศการที่น่าสนใจมากครับเขารณรงค์ขอรายชื่อคนที่มาดูนิทรรศการนะครับให้ร่วมกดดันรัฐบาลพม่าให้ปล่อยตัวนักโทษทางการเมือง แต่ว่าความพิเศษตรงที่วิธีการขอลายเซ็นของเขาครับจะเป็นยังไงลองไปชมครับ
တိသရဏေနသဟပိစသီလံဓမ္မံယာသာမိ
แคมเปญที่เห็นนี้นะครับเป็นของ เอ็น จี โอ ด้านสิทธิมนุษยชนครับชื่อว่า Human Rights Watch แล้วคนที่ทำนะครับก็เป็นเอเจนซี่โฆษณา เจ ดับเบิลยู ที อยู่ที่อยู่ในนิวยอร์กนะครับและแคมเปญนี้ก็ยังโดดเด่นนะครับคว้ารางวัลได้ด้วยจากเวทีคานส์ไลออนปีนี้ครับ
Human Rights Watch บอกนะคะว่าหลังจากที่มีคนนั้นเนี่ยหยิบปากกาแล้วก็ลงมาเซ็นชื่อแล้วนะคะ
ครับ
ชื่อเหล่านี้นะคะก็จะถูกนำส่งไปให้ทางเลขาธิการ ยู เอ็น เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่งไปยังรัฐบาลต่างๆด้วยนะคะ เพื่อให้รัฐบาลที่มีอำนาจนั้นเนี่ยกดดันรัฐบาลพม่าต่อไปนะคะ ให้ปล่อยนักโทษทางการเมืองที่ตอนนี้นั้นยังมีอยู่ราวๆ สองพันหนึ่งร้อย คนค่ะ